ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะอาจจะเป็นคลิปวิดีโอที่แบบอัดแน่นจัดหนักนิดนึงนะคะเพราะว่าเราได้พัสดุนะคะจาก Maybelline มานะเยอะมาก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 นะคะซึ่งจะบอกว่าทาง Maybelline เนี่ยเขาส่งพัสดุมาให้แอมค่อนข้างที่จะหลายกล่องนะและแอมเนี่ยก็ยังไม่เปิดดูเลยนะคะเพราะว่าอยากจะมาเปิดไปพร้อมๆเพื่อนๆเพราะว่าอยากมาเปิดแบบหลายๆกล่องรวมกันนะเป็นการทำคลิปวิดีโอเปิดกล่องหรือเห่อนั่นเองนะคะอ่ะเราได้มานะคะทั้งหมดสี่กล่องด้วยกันนะเราก็จะมาเปิดนะคะไปทีละกล่องว่าเขาเนี่ยมีอะไรที่น่าเล่นแล้วก็น่าลองบ้างนะคะซึ่งมาที่กล่องแรกนะคะลักษณะกล่องเนี่ยจะเป็นแบบว่ามีพวกรูป blush รูปอะไรรูปลิปสติกด้วยนะเดี๋ยวเราจะมาเปิดกันนะมาเลยนะคะเดี๋ยวมีอะไรมาบ้างเอ่ยมีนี่เลยเป็น blush on นะคะของ Maybelline นะจะมาแกะไปทีละอันนะคะซึ่งเป็น blush on อันเล็กๆแบบนี้นะแล้วก็มีนี่เลยค่ะเขามีมาทั้งหมดสี่สีด้วยกันนะคะก็เป็นสีโทนประมาณนี้เนาะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเขาจะมีอีกรุ่นหนึ่งนะที่เขาออกมาแล้วก็คนเนี่ยซื้อใช้กันเยอะมากๆนะราคาร้อยกว่าบาทค่ะแล้วก็มีรุ่นนี้ออกมานะมีสีสีที่แอมได้มานะคะอีกอันนึงที่แอมได้มานะคะจะเป็นนี่เลยลิปสติกนะจะเป็นรุ่นใหม่ของเขานั่นเองนะคะแอมได้มาทั้งหมดนะคะเจ็ดสีนะก็จะมีแบบว่าสีโทนส้มสีชมพูสีโทนแดงนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะเอออันนี้ก็จะเหมาะกับการใช้ใน everyday look เนาะอ่ะเดี๋ยวจะมาแกะกล่องต่อมานะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะอันนี้ก็จะเป็นอารมณ์แบบคอนซีลเลอร์นะน่าจะประมาณนั้นนะคะซึ่งเป็น velvet นะเดี๋ยวจะแกะดูนะคะว่าด้านในจะเป็นยังไงนะขออภัยด้วยจริงๆนะคะรู้สึกว่าแสงธรรมชาติวันนี้มันจะแบบว่าเมฆมันจะมาแล้วก็หุบแล้วก็มาแล้วก็หุบทำให้รู้สึกว่าหน้าเดี๋ยวแบบเดี๋ยวขาวเดี๋ยวแทนเดี๋ยวขาวเดี๋ยวแทนนะแกะเลยแกะเลย นี่เลยที่ได้มานะคะก็จะเป็นสองถุงด้วยกันนะเดี๋ยวจะแกะนะคะว่าข้างในเป็นอะไรบ้างนะ เหมือน อารมณ์เหมือนเด็กได้ของเล่นเลยวะอันนี้นะคะจะเป็นอะไรเอ่ยเป็นคอนซีลเลอร์นะเป็นรุ่น Master Conceal นะคะ by Face Studio นะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะสีที่แอมได้มานะคะจะเป็นแบบสามสีเลยนะคะแกะอันต่อมานะจ๊ะ อ่าอ่าอ่าโอ้ยอันนี้ยังไม่เคยเห็นในไทยเลยอ่ะอันนี้เป็นตัวใหม่เลยนะคะอันนี้เป็นรุ่น Dream Velvet นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะมีสามสีนะเป็นตั้งแต่ผิวขาวนะคะไปจนถึงผิวแทนเลยนะแต่เดี๋ยวถ้าลองมันดีอะไรยังไงนะคะจะมาบอกนะซึ่งตัวนี้เขาจะเป็น foundation นะคะหรือว่ารองพื้นนั่นเองนะแบบหลอดนะคะอ่ะหมดไปแล้วนะสองกล่องนะคะอ่ะมาที่กล่องที่สามนะคะกล่องที่สามจะเป็นแบบนี้นะน่าจะเป็นลิปสติกนะคะโอเค ที่ได้มานะคะจะเป็นลิปสติกนะกับเป็นสีทาเล็บสีแดงนะคะเดี๋ยวจะแกะกันนะว่าลิปสติกที่ได้มานะคะจะเป็นสีโทนไหนอารมณ์ประมาณไหนเนาะแต่คิดว่าน่าจะเป็นโทนแดงโทนส้มทั้งหมดนะเนี่ยเหมือนได้เหมือนเด็กได้ของเล่นใหม่เลยนะรู้สึกตื่นเต้นอะไรอย่างนี้อ่ะสีที่ได้มานะคะจะเป็นสีออกโทนแดงทั้งหมดเลยแต่ว่าโทนแดงที่ได้มาเนี่ยจะเป็นโทนแดงแบบว่า แดงเข้มเลือดนกนะแดงส้มนะคะแล้วก็มีแดงอมชมพูแล้วก็แดงจริงๆแบบแดงสดๆเลยนะคะซึ่งแต่ละสีจะมีความแตกต่างกันออกไปนะซึ่งจริงๆจะบอกว่าการเลือกลิปสีแดงเนี่ยแต่ละโทนสีอ่ะจะทาสีแดงขึ้นไม่เหมือนกันนะบางคนเนี่ยทาสีแดงส้มสวยบางคนทาสีแดงเข้มๆสวยบางคนทาสีแดงแบบว่าอมชมพูสวยนะซึ่งแล้วแต่ผิวนะคะว่าเราผิวเป็นแบบไหนเนาะแล้วก็สีทาเล็บนะคะที่แอมได้มามีทั้งหมดห้าสีนะคะคอลเลกชันนี้น่าจะเป็นคอลเลกชันสำหรับแบบว่าสีแดงโดยเฉพาะนะดูสิสวยชอบนะเป็นคนแบบชอบทาเล็บแดงเพราะเวลาทาเล็บแดงเนี่ยจะทำให้เล็บดูขาวมือดูขาวนั่นเองนะคะอ่ะมาถึงกล่องสุดท้ายนะคะที่เราจะมาเปิดกันนะกล่องสุดท้ายนะคะเป็นนี่เลยน่าจะเป็นลิปเหมือนกันนะมีแบบว่าเป็นลิปสติกนะคะแต่ว่าด้านในเดี๋ยวมาดูกันนะว่าเขาจะมีอะไรแปลกใหม่มาให้เราเล่นนะคะเห็นไหมจะบอกว่าแสงวันนี้มันแบบว่าค่อนข้างโอลวนมากเลยต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะอย่าแบบว่าอย่าโกรธกันนะที่แบบว่าแสงมันแปลกๆวันนี้อันนี้นะคะแอมได้เป็นลิปบาล์มของเขานะคะซึ่งออกมาใหม่นะคะจะมีทั้งหมดสามสีด้วยกันนะคะก็จะมีสีโทนส้มชมพูอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็อันนี้นะคะเป็นที่เขียนคิ้วนะเดี๋ยวจะแกะให้ดูนิดนึงนะคะว่าเป็นยังไงเนาะที่เขียนคิ้วนะคะแอมได้มาทั้งหมดสามสีนะคะมีตั้งแต่สีอ่อนนะคะไปจนถึงสีเข้มนะเป็น auto brow นะคะซึ่งจะติดทนนานสิบสองชั่วโมงนะเป็นลักษณะแบบนี้เลยจ้าอ่ะโอเคก็เปิดครบเรียบร้อยแล้วนะคะสี่กล่องจาก Maybelline นะแต่ว่ามีอันนี้อีกอันนึงโอเคแล้วก็จะมีอีกอันนึงนะคะที่แอมได้มาก่อนหน้านี้นะเขาเป็นพัสดุมาเหมือนกันนะคะแต่ว่าแอบแกะไปบ้างแล้วนะคือนี่เลยเป็นแบบว่ารุ่น V shape นะคะคือตัวนี้เขาจะเป็น blush on ที่เขาจะแบบว่ามีตัว bronzer มาให้ด้วยนะคะคือตลับเดียวจบนะเขาจะมีออกมาหลายสีมากๆนะคะเป็นแบบว่าออกโทนส้มก็มีโทนชมพูอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งสีสวยมากจริงๆแอมชอบมากเลยก็ต้องขอขอบคุณทาง Maybelline นะคะที่กรุณานะส่งของพัสดุมาให้แอมเยอะแยะเลยนะคะแล้วก็ได้มาเปิดให้เพื่อนๆดูเนาะว่าในนี้เนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็มีอะไรน่าเล่นบ้างนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแบรนด์ Maybelline เป็นอะไรที่หาซื้อง่ายแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะแล้วก็มีตาม drugstore นะไม่ว่าจะเป็นในวสันต์ในบูธนะคะแล้วก็ห้างสรรพสินค้าต่างๆนะคะก็ลองเลือกดูกันนะโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีพัสดุอะไรนะคะเดี๋ยวแอมจะเอามาเห่อกันใหม่นะแล้วก็มีอะไรจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วกันนะถ้าเพื่อนๆอยากให้แอมทำคลิปอะไรออกมานะคะก็คอมเมนต์ลงมาในนี้เลยจ้าตอนนี้นะคะมี Facebook Fanpage แล้วนะชื่อว่า Amy Kitiya นะคะชื่อเดียวกับใน YouTube เลยค่ะในนั้นก็จะมีการไลฟ์แต่งหน้านะคะทำบล็อกแล้วก็มินิรีวิวต่างๆนะคะก็ลองเข้าไปติดตามกันนะแล้วก็มี Instagram นะคะชื่อว่า makeup underscore amy นะคะฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะในนั้นก็จะมีการอัปดงอัปเดตรูปนะคะไลฟ์สไตล์ของแอมนั่นเองนะคะก็ฝากด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย